ครับ
สวัสดีครับผมชื่อฉัตรไชโย ปานนิวัฒน์ครับ
ไฟต์เดียวซ้อมมากี่วันครับ
อืมซ้อมรอรายการหลายเดือนแล้ว
อ๋อนี่มาแทนเหรอ หรือมวยในรายการ
รายการ
อ๋อ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปานิวัฒน์ครับ
อยู่ที่ไหนในค่ายนี้
คลองสาน
อืม มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
พวกครูครับ
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเยอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเดี๋ยวเราเฮงๆ เคยต่อยกับเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
อ๋อเคยแพ้เขามา นานหรือยัง
นานอยู่ครับ
อืม ไปแพ้เขาแบบไหน เบียดกันหรือว่าขาดเลยวันนั้น
เบียด
อ๋อเบียดเบียดกัน แล้วไปพลาดไปปลายเนี่ยเหรอ อืมวันนั้นต่อยเขามวยสไตล์อะไร
เข่า
วันนี้มาเจอกันใหม่ คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ใช่ครับ
อ่าไม่เหมือนวันนั้นนะวันนี้ต้องเอาชนะคืนนะ
ครับ ครับ
วันนั้นต่อยกันเวทกี่กิโล
สี่สิบเอ็ดครับ
สี่เอ็ดวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบสองครับ
สี่สองกิโล เมื่อเช้าสอบน้ำหนักยัง
ตอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
อ๋อมาพอดีมาสบายเลยเนาะ แล้วล่าสุดเราต่อยใครไป ที่ก่อนจะต่อยคนเนี้ย ที่ก่อนจะต่อยเนี่ยมาต่อยอ๋อต่อยเฮงๆนี่เลย
เฮงเฮง
อ๋อวันนี้มาล้างตากันเลย วันนี้ตั้งใจเอาคืนเลยนะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
สี่ครับ
สี่กิโลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ของเรา ประมาณ
สี่สิบกว่าครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะฝากเชียร์เร็ว
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ